กับเท่ามืออะ อร่อยมากเผ็ดอืมอร่อยมาก โคตรเยอะ ชิ้นใหญ่เบิ่ม นุ่มชุ่มฉ่ำเผ็ดจนปากบิวขึ้น ขนมชั้นข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวมะม่วงโอ้น่ากิน นี่คืออะไรอะคะอุ้ยจะได้ชิมแล้วครั้งแรก จะมันที่สุดมันนิ่มที่สุดอะสุดยอดดิ้งดิ้งดิ้งโคตรนิ่ม
วันนี้เราจะพาทุกคนไปร้านโรงหมี่คาเฟ่อยู่ในตัวอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ เป็นร้านขายกาแฟขนมหวาน และที่สำคัญอาหารหลากหลายเมนูมากๆ ไปดูกัน
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโรงหมี่คาเฟ่คำปิง จังหวัดชัยภูมิ ที่คำปิงแถวบ้านมีร้านอาหารอร่อยอร่อยด้วยเพิ่งรู้ จริงๆอ่ะแม่บอกมานานแล้วว่ามีร้านอร่อยอยู่นะ แม่เคยมากิน แต่ว่าก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า ที่นี่เขาก็มีอาหารหลากหลายมากๆ มีทั้งแบบอาหารจานเดียว อาหารส้มตำก็มี แล้วก็มีขนมหวาน ขนมหวานคือเยอะมากแบบคือไม่คิดว่าจะแบบที่นี่จะมีของขายเยอะขนาดนี้ มีแบบพวกบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงคือแบบเยอะไปหมด เดี๋ยวถ่ายเมนูให้ดูทุกคน ที่สำคัญอร่อยมากเคยมากินแล้ว แต่ว่าไม่รู้ครั้งนี้จะอร่อยเหมือนเดิมไหม อันนี้คือครั้งที่สองที่มากิน มาดูกัน ผู้แนะนำร้าน ไม่รู้งี้เชื่อแม่ตั้งนานแล้วทุกคนว่ามากินอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่าเมนูมีอะไรบ้าง เมนูเขาโคตรเยอะอะนี่ชื่อร้านโรงหมี่คาเฟ่ หน้านี้ก็จะเป็นพวกสเต็กหมูสเต็กไก่ต่างๆ สเต็กปลาแซลมอนยังมีทุกคน แล้วก็มีพวกอาหารอิตาเลียน พวกสปาเกตตี้ สลัด เฟรนช์ฟราย อันนี้ของกินเล่นพวกนักเก็ตอะไรเต็มไปหมดเลย อาหารไทยก็แบบเยอะสุด ต้มยำ ต้มจืด พวกอาหารทะเลอะเยอะมาก ครั้งที่แล้วว่าสั่งเป็นไอ้นี่ไป ยำรวมมิตรทะเล คือกุ้งเขามาแบบจุกๆเลยอะตัวใหญ่ๆเลยทุกคน อาหารทะเลก็ยังไม่ผิดหวังขนาดที่ชัยภูมิเนี่ย ยำก็คือแซ่บสุด อันนี้จะเป็นพวกส้มตำ ส้มตำทีเด็ดเลยทุกคนอันนี้ ไม่เคยกินส้มตำอร่อยขนาดนี้มาก่อน อันนี้จะเป็นพวกอาหารจานเดียว วิอันนี้ยังมีอ่ะ อาหารญี่ปุ่น อูด้งเทมปุระ ราดหน้าก็น่ากินนะทุกคน นี่เดี๋ยวมาดูเมนูของหวาน เดี๋ยวให้แม่สั่ง อาหารไปก่อน เมนูของหวานขอบอกว่ายังไม่เคยสั่งเลยครั้งที่แล้วกินแค่ข้าวเหนียวมะม่วงก็คืออร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นเมนูไอติม ขนมปังปิ้งแพนเค้กต่างๆ บิงซูเห็นโต๊ะข้างๆอ่ะกินแล้วคือน่าลองสั่งมาก ทุกคนแล้วดูเมนูน้ำนะ อลังการมาก ดู เมนูคือใหญ่มากเพราะว่าถ้าไม่ใหญ่ขนาดนี้ไม่พอทุกคนเมนูมันเยอะจัด ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมปลากระพงนะครั้งที่แล้วเราชิมเป็นพวกยำอาหารทะเลคือสดมากมาดูว่าปลากระพงจะสดหรือเปล่าเอาปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งจานพอ ทุกคนวันนี้เรามารอลุ้นอาหารกันว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าส้มตำคือต้องรสเดิมเลยนะถ้าเกิดตำอร่อยอ่ะห้ามเปลี่ยนแปลงรสชาติแต่ครั้งที่เราสั่งตำลาวครั้งนี้สั่งเป็นตำปูปลาร้าถามเขาแล้วว่าคือเหมือนกันแค่เพิ่มปูมาเฉยๆมาลองดูกันว่าจะแซ่บเหมือนเดิมไหมจะผิดหวังหรือเปล่า หิวไหม
หิว
รอลูกตื่นนะข้าวเที่ยงยังไม่กินใช่ไหมกินแต่ข้าวเช้า
ค่ะ
ตอนนี้คือ บ่ายสองสี่สิบสองแล้ว
กินไปนิดนึง
ถ้าไม่ปลุกหนูก็ไม่ตื่นเนี่ยทุกคนระหว่างรออาหารเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูกันเขาตกแต่งร้านน่ารักด้วยนะ อ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงชื่อโรงหมี่ทุกคนมีหมี่ขายด้วย ไม่รู้เขาทำเองหรือเปล่าหมี่ทำเองหรือเปล่าคะ เป็นโรงงานเองอะเหรอ
เป็นแบรนด์
อ๋อเป็นแบรนด์ของเจ้าของร้านทุกคนออกไปดูภายในร้านกัน ทุกคนขนมต่างๆก็เยอะมากเลยดูดิขนมถ้วยฟู ข้าวเหนียวแดงของโปรดพ่อพ่อยังไม่เคยมากินร้านนี้เลยนะทุกคนแต่พ่อน่าจะหาเวลามากินยากโอ้สังขยาเพราะว่าร้านนี้เคยมากินครั้งที่แล้วค่อนข้างรอนาน หรือเป็นเพราะเขาติดเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้เรามาลองดูกัน เพราะว่าบ่ายสองละ มาแล้วหนึ่งเมนูสเต็กปลาแซลมอน หูชิ้นโคตรใหญ่อะทุกคน ดูดิเกือบเท่ามืออะ จะกินหมดไหมเนี่ยแม่ อร่อยไหม
เดี๋ยวลองชิม เนื้อปลาก่อน
ทุกคนกลิ่นหอมมาก หอมทั้งแซลมอนหอมทั้งส้มที่เขาตกแต่งมา ไง ปลาสดไหม
สดอยู่ ดี
อื
ลองไหม
มลอง อ๋อ อืม แซลมอนดีมาก เขากินมาแบบดีมากอะ หนังกรอบเนื้อนุ่มอืม แต่มีก้าง อร่อยไหม โอ้โห กินคนเดียวจะหมดแล้วเนี่ย ดูเพื่อนๆ
ลองของ
ของอย่างอื่นยังไม่มาเลย มาแค่อย่างเดียวอยู่นะตอนนี้ หิวแล้ว
โอ้ย ระวังก้าง
อืม ทุกคนอาหารมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวให้ดู โอ้ยอะไรจะคะ อืมปลากระพงเป็นแบบว่าแล่มาแล้วเป็นเนื้อแบบนี้ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอน น่ากินมาก มาแล้วส้มตำปูปลาร้า โอ้โห โคตรน่ากินอะ อาหารที่สั่งมาครบแล้วเดี๋ยวเรามาชิมส้มตำก่อนเลยเมนูเด็ด ที่อยากกินมาก ทุกคนซ่อมไปไหนหมดแล้ว โอ้ อืม มันอร่อยนะทุกคน แต่รสชาติมันไม่เหมือนวันนั้นอะสงสัยมันเป็นคนละตำกัน เขาน่าจะเข้าใจผิดมั้งตอนที่ถามเขาอะ ว่าตำปูปลาร้ากับตำลาวเหมือนกันไหม แต่อันวันที่ตำลาวอะ คือมันแบบมันเหมือนไม่ใส่น้ำตาลเลย มันอร่อยมาก อันนี้มันมันก็อร่อยนะ แต่มันเป็นแบบอร่อยแบบ มีน้ำตาลอะ หวานหวานอะ คนละสีด้วยนะ
อืม
มันอร่อยนะ แต่มันแค่ไม่เหมือนตำลาววันนั้นเฉย
มีปูด้วย ปูปลาร้า
ๆมันอาจจะคนละรสชาตินะทุกคน นี่คือตำปูปลาร้าวันที่กินคือตำลาว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ สีก็คนละสีแล้ว มาลองชิมสปาเกตตี้ ผัดพริกเบคอนดูนะทุกคนหน้าตาคือดีมาก เขาจะผัดมาแบบนี้ แห้งๆ ชิมก่อนนะ อืมอย่างหอมอ่ะ หอมพริก อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
เผ็ดไหม
เผ็ด
สีมันจะเผ็ด
เผ็ดแต่อร่อยมาก สำหรับคนกินเผ็ดก็อาจจะเผ็ดไปนะทุกคน เผ็ดแบบพริกแห้งอ่ะ เผ็ดทีหลัง ชิมเบคอน อืม อร่อยมาก ผัดมาได้แบบรสชาติพอดีมาก ไม่เค็มไป แบบแซ่บอ่ะ กินอีก อืม
ลึกๆนะ
อร่อยมากเลยทุกคน สั่งได้อันเนี้ยเอาได้โคตรเยอะอะ กินคนเดียวไม่หมดนะ เยอะจริง อืม อืม
อืมทำเลย
อืมประเด็นไหนซะ อร่อยจนยังไม่ได้ชิมอย่างอื่นเลย ยังเหลือปลานะทุกคน อืม ปลากระพงทอดน้ำปลาที่นี่ไม่เหมือนที่ร้านอื่น ส่วนใหญ่ที่ร้านอื่นเขาจะแผ่มา เป็นตัวใช่ไหม อันนี้เขาจะแล่เป็นแต่เนื้อ แต่ว่าก็แอบไม่เหมือนปลากระพงทอดน้ำปลาตรงที่ว่า พอแผ่เป็นเนื้อแล้วอะเหมือนเขาชุบแป้งอะทุกคนเห็นไหม เหมือนมันเคลือบแป้งอะจริงๆแล้วปลากระพงทอดน้ำปลามัน มันต้องแบบทอดแล้วมันแบบฉ่ำๆน้ำปลาแบบที่ไม่ค่อยมีแป้งอะเขาไม่ใส่แป้งให้เหรอเหรอ
ไม่งั้นมันจะติดกระทะมันจะเละ
เออ อะไรติดฟัน มาชิมกัน
ไม่งั้นมันจะเละนะมันทุก นะคะไม่งั้น
อุ้ยอุ้ยทุกคน มันฉ่ำน้ำปลาอยู่ข้างล่าง ชิ้นใหญ่เบิ่ม
อืมน้ำจิ้ม
เดี๋ยวชิมก่อน ชิมแบบที่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้ม อืมอร่อย
สด
ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำ แล้วก็ฉ่ำน้ำปลาด้วย น้ำปลาไม่ได้เค็มไม่ได้หวานเกินไป ปลาสดมาก สด สดหวานไม่มีกลิ่นอะไรเลย แบบปลาสดอะทุกคน อืม แบบไม่ต้องจิ้มก็ได้อะอ่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มเขาก่อนนะทุกคน น้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำจิ้มแบบ เหมือนร้านอื่นๆที่เป็นน้ำจิ้มมะม่วง แอบชิมก่อนนะ
ชิมก่อนชิมชิม
อืม อร่อย ไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่หนูชอบกินเปรี้ยวกว่านี้ อารมณ์มันจะเหมือน เมื่อกี้ชิมไปมันเหมือนน้ำจิ้มอาจาดไปหน่อยนึงอะ จริงๆมันน่าจะแซ่บกว่านี้ทุกคน แต่ลองดูว่าพอกินคู่กับปลาแล้วอะ มันจะเข้ากันไหม อืม อันนี้ราดน้ำจิ้มแล้ว อืม อืม อร่อย แต่น้ำจิ้มยังขาดเปรี้ยวไปนิดนึงนะน่าลองชิมดูสิ แต่อร่อยนะ จริงๆมันอร่อยที่ตัวปลาอยู่แล้ว จริงๆน้ำจิ้มมันต้องมาชูรสปลาขึ้นไปอีกอะมันต้องเปรี้ยวกว่านี้นิดนึง แต่อาจเป็นเพราะมะม่วงมั้งมันไม่ค่อยเปรี้ยว มันจะกลายเป็นเหมือนน้ำจิ้มอาจาดไปหน่อย อืม อืมรู้แล้วมันหวานไปน้ำจิ้มอะ แล้วซึ่งปลามันอร่อยอยู่แล้วอะ พอกินคู่กับน้ำจิ้มมันก็เลยดูหวานไปนิดนึงนะ
อืม
อร่อยนะ อืม
ไม่หวานมาก มันเปรี้ยวอีกนิดนึง
ใช่ต้องเปรี้ยวอีกนิดนึง แต่ก็อร่อยแล้วเนาะแต่ถ้าเปรี้ยวขึ้นมาจะแบบ ตอนนี้อาจแบบแปดอยู่แปดเต็มสิบถ้าเปรี้ยวขึ้นมาคือแบบ ยี่สิบเต็มสิบอะ อืมง่ายหนึ่งไหมมันกรอบมาก ทุกคนกินอิ่มแล้ว ดูเนี่ย ปาก เผ็ดจนปากเบิร์นเลยสิวขึ้นเลย ตอนแรกสิวยังไม่เห่อเลยทุกคนเผ็ดอะไรรู้ไหมเผ็ด สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนมันเผ็ดสะใจมากแต่เผ็ดแบบอร่อยมากตอนนี้เราก็กินของเกือบหมด ไม่ใช่เกือบหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย แต่ยังมีปลากระพงที่เหลืออยู่เพราะว่ามันเยอะมากแต่มันอร่อยนะทุกคน นี่อันนี้เดี๋ยวเราห่อกลับบ้านนะจริงๆก็เหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยเหลือแค่ห้าชิ้นเอง แล้วก็ส้มตำ วันนี้สั่งผิด สรุปก็คือสั่งผิดจริงๆด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเราสั่งไปเป็นตำลาวแต่ครั้งนี้แม่เขียนแม่เป็นคนจดเมนูจดผิดเป็นตำปลาร้ามันก็เลยเป็นรสชาติตำปูปลาร้าจริงๆถ้าเป็นตำลาวอ่ะ ที่ครั้งที่แล้วนะมันจะใส่พริกแห้งแต่ครั้งนี้มันใช้พริกสดแล้วก็รสชาติก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรา
ขนมหวานไง
ใช่ตอนแรกกะจะกินขนมหวานทุกคนไปไม่ไหวอีกแล้ว ขนมหวานคงต้องมารีวิวครั้งหน้า พวกบิงซูอะไรแบบนี้น่ากินต้องแบบ ต้องแบบไม่อิ่มไม่อิ่มข้าวมาขนาดนี้เดี๋ยวเราเรียกเช็คบิลกันแล้วเดี๋ยวจะซื้อขนมไปฝากพ่อด้วยข้าวเหนียวแดงแล้วก็มีขนมถ้วยฟูน่ากินมากแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่าครั้งที่แล้วซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไปอร่อยมากข้าวเหนียวมูนเขาทำดีมากเขาทำเป็นข้าวเหนียวมูนสามสีอะเป็นสีเขียวสีฟ้า น่าจะเป็นใบเตยกับอัญชันแล้วก็ข้าวเหนียวมูนสีขาวแล้วก็โรยถั่วอร่อยมากเดี๋ยวถามเขาก่อนทุกคน คิดเงินค่ะ รอดูกันว่าเท่าไหร่ วันนี้เราสั่งอะไรสามอย่างสี่อย่าง อู้ สิวเห่อะนะ ปากอะ วันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ เอาข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งข้าวเหนียวแดงหนึ่ง ฮะ ขนมชั้นก็มีเหรอ เอาขนมชั้นด้วย เอากลับบ้ ค่ะ ขนมชั้นข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวมะม่วง ใช่ค่ะ โอ
ชุดให้ญ่อ่ะ
มีขนมชั้นด้วยของโปรดเลยนะทุกคนขนมชั้นอ่ะ จะบอกว่าขนมชั้นอ่ะ ยังไม่มีอะไรสู้ที่ประจีนได้เลยสักเจ้า เดี๋ยวมาลองชิมเจ้านี้ ขนมชั้นที่ประจีนคือสุดยอด ชื่ออะไรนะ ในตลาดประจันตคามอ่ะ แม่แจ่มเนาะ ไม่รู้ว่าแต่หนูว่าอร่อยทุกเจ้าเลยในตลาดประจันตคามอ่ะ
อืมดอกอัญชัน
ใช่ แล้วมันก็มันหวานน้อย อ๋อ วันนี้เป็นข้าวเหนียวสีเดียวเหรอ
ใช่ค่ะวันนี้ทำ
เหรอ ทุกคนขนมชั้นโคตรน่ากินเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนั้นคือข้าวเหนียวหน้านวล
เป็นยังไงอะ
ก็ข้างล่างจะเป็นขนมไอ้ข้าวเหนียว แล้วก็
อ๋อ
ข้างบนเป็นหน้ากะทิแต่เราจะแต่งหน้า
เอาอันนี้ด้วยค่ะ
โอเค
หนึ่งอัน
เหนียวข้าวเหนียวหน้านวลอีกหนึ่ง
เมื่อกี้เราเดินไปดูมานะคะข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้ข้าวเหนียวเป็นสีเดียวสีขาวไม่ได้มีอัญชันกับใบเตย แล้วก็แอบไปเห็นขนมใหม่น่ากิน แล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วย คือข้าวเหนียวหน้านวลตอนแรกอะตอนที่มองดูอะนึกว่าขนมตะโก้ตะโก้เผือกอะไรแบบเนี้ยข้างบนมันจะเป็นสีขาวๆเหมือนกะทิแต่จริงๆเขาบอกว่าข้าวเหนียวหน้านวลข้างล่างจะเป็นข้าวเหนียว ข้างบนเป็นกะทิมั้ง ใช่เดี๋ยวลองชิมว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยได้ยินชื่อไหม ข้าวเหนียวหน้านวลทุกคน ทุกคนเคยได้ยินไหม หรือมันมี เราไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยวขอเสิร์ชดูก่อนนะ ข้าว เหนียวหน้านวล เฮ้ยทุกคนมันมีเมนูนี้ทำไมไม่รู้เรื่องมาก่อน เออมันมีจริงๆด้วยทุกคน ข้าวเหนียวหน้านวลนี่ ข้างล่างเป็นข้าวเหนียวข้างบนเป็นกะทิ อุ้ยจะได้ชิมแล้วครั้งแรก รบกวนห่ออาหารให้หน่อยนะคะ ส้มตำกับปลา
ของลูกค้า เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โทษนะ
เอาลงจริงด้วยเสียดาย เผื่อ
จะยกไปไหวไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวมา เผื่อหิวตอนเย็นอีก
น้ำจิ้มไม่ต้องเอาเดี๋ยว โอ้ยทุกคนเช็คบิลมาแล้ว
มันน่าอร่อย
เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท เราสั่งไปเยอะมากเลยนะ เราก็สั่งขนมกลับบ้านอีกตั้งเยอะ ก็ถือว่าราคาดี เดี๋ยวดูก่อน เมนูอาหารที่เราสั่งไปสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนกรอบหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ตำลาวเอ้าแต่ในบิลมันก็เป็นตำลาวเนาะตำลาวหกสิบบาทปลากระพงทอดน้ำปลาสามร้อยสี่สิบเก้าขนมจีนสิบบาทแล้วก็สเต็กปลาแซลมอนสองร้อยห้าสิบเก้าสเต็กปลาแซลมอนคือชิ้นใหญ่เบิ่ม แล้วก็จะมีน้ำเปล่าสิบห้าข้าวเปล่ายี่สิบโอ้หนึ่งจานอาหารอะแปดร้อยสามสิบสอง
สองขวดนะน้ำเปล่า
แล้วก็
บอกบอกเขาหรือยัง
เดี๋ยวดูก่อน เออ ตัวเองน้ำเปล่าสองขวดนะ แล้วก็มีสั่งขนมไปเพิ่มเป็นข้าวเหนียวแดงหนึ่งยี่สิบห้าบาทข้าวเหนียวมะม่วงหกสิบห้าบาทขนมชั้นใบเตยยี่สิบห้า แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้านวลอีกยี่สิบห้าบาททั้งหมดเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบสองแต่น่าจะลืมคิดน้ำอีกขวดนึงสิบห้าบาท
เดี๋ยวลูกค้าเพิ่มอีกสิบห้าบาท
โอเคก็เป็นเก้าเท่าไหร่อ่ะเก้าร้อยเจ็ดสิบสองเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอเค
โอนนะคะ
ใช่ค่ะ สแกนได้เลยไหม เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ เรียบร้อยค่ะมื้อนี้แต่ว่าจะยังไม่ปิดคลิปที่นี่เพราะว่าเรายังไม่ได้กินขนมหวานเลยขนมหวานเดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านไปกินกับพ่อเพราะส่วนใหญ่พ่อจะชอบกินขนมหวานแล้วก็เป็นของโปรดด้วยข้าวเหนียวแดงมาแล้ว อุ้ยนี่ทุกคน ให้ดูข้าวเหนียวหน้านวลก่อนเมื่อกี้ตอนที่ไปถ่ายอ่ะ เขายังไม่ได้ใส่หน้ามัน หน้ามันคืออะไรอ่ะเหมือนพวกทองหยอดอะไรแบบเนี้ย
หน้านวล
อุ้ยน่ากินมาก แล้วก็มีข้าวเหนียวแดงขนมชั้นแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน ต้องให้พ่อรีวิวแล้วขนมเพราะว่า อิ่มมากชิมได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่หรอกทุกคนผ่านไปอีกชั่วโมงนึงก็หิวแล้วไป
น้ำตาลเอาเอาเก็บก่อนนะ
มาชิมก่อนเลย คนรอพ่อไม่ไหวแล้ว หิวอีกแล้วจะไปชิมอันนี้อันแรกเลย แต่ว่าชิมรอๆไปก่อน ข้าวเหนียว เอ้ยอะไรนะ อะไรหน้านวลนะทุกคนลืมแล้ว ข้าวเหนียวหน้านวลใช่ไหม แม่ใช่ข้าวเหนียวหน้านวลไหม นี่ข้าวเหนียวหน้านวลครั้งแรก เฮ้ยมันเหนียวอ่ะ อ๋อนี่ข้างล่างจะเป็นข้าวเหนียวมูนหูแบบนิ่มมากอ่ะ ควรเห็นไหม ดูดิ ยังกับข้าวเหนียวอันนี้เลย ข้าวเหนียวในข้าวหลามอ่ะ แล้วก็ on top มาด้วยอะไร ชิมอ่ะ อืม อืม ทุกคน ครั้งแรกกับข้าวเหนียวหน้านวล รู้แล้วมันเหมือนอะไร
แล้วก็
คล้ายๆ แต่มันเหมือนกิน ทุกคนเคยกินหน้าข้าวหลามไหม หน้ามันอะ ที่ข้าวหลามกระบอกหนึ่งใช่ไหม พอเปิดออกมาหน้ามันจะมันที่สุด แล้วก็นิ่มที่สุดอะเป็นแบบนั้นเลย มันที่สุด นิ่มที่สุด อืม สุดยอด แต่ถ้าไม่มีข้าวเหนียวข้างหน้าก็จะเหมือนตะโก้อยู่ แต่มันเหมือนข้าวหลามเลย เขาก็ว่ามันก็ข้าวหลาม ใครที่ชอบกินข้าวหลามแล้วชอบกินตรงหน้ามันอะที่มันอร่อยที่สุดอะ เนี่ยแหละตอบโจทย์ที่สุด ข้าวเหนียวหน้านวล เอาไว้ให้พ่อ อย่ากินเยอะนะ แล้วก็ที่อยากชิมก็คือขนมชั้น ที่เราบอกไปว่าปกติแล้วชอบกินมาก แต่ชอบกินของปาจีนที่ปาจีนอร่อยที่สุด นี้จะเป็นยังไง จะสู้ได้ไหม เฮ้ย โอ้
มันใหญ่แค่
ความชั้น เห็นไหมอะ นี่ทุกคนดูความชั้น หลายชั้นมาก ดิ้งดิ้งดิ้ง รสชาติเหมือนขนมชั้นทั่วไป เฉยๆ
แต่มันหอมนะ หอมใบเตย
อืม หอม แต่ว่าเหมือนขนมชั้นทั่วไป มันสู้ของปาจีนไม่ได้ อันนั้นมันหอมมัน อืม
อร่อย
แต่มันก็ไม่ได้หวานมากก็ดี
อืม
พอละ ที่เหลือข้าวเหนียวแดง ไม่ชอบกินหรอกกลัวมันแข็ง รอพ่อก่อนแล้วกันอันนี้นะ เดี๋ยวว่าแม่จะชิมก่อน
พอก่อน
ชิมไหม
อืม หวาน
นี่ล่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงล่ะ
พอมาก่อน
เดี๋ยวทุกคนเราจะรอกินพร้อมพ่อนะ ข้าวเหนียวแดงกับข้าวเหนียวมะม่วง เฮ้ย ขออันนี้อีกสักชิ้นเถอะ อร่อยเกินเนี่ย
อืม อร่อยเกิน
มันนิ่มมากเลยอ่ะ ข้างหน้ามันเป็นอะไรอ่ะ ฉันแช่นี่ไหม ทองหยอดอ่ะ ใช่
ทองหยอดผ่าซีก
on top ด้วยทองหยอดทุกคน อืม เจ้านี่มันสวรรค์ของนักชิม ขนมหวานชัด อือหือ เป็นข้าวเหนียวที่แบบ
Eat a two-week-old unrefrigerated pie.
อร่อยมากเลยอ่ะ โคตรนิ่ม
Dumb ways to die.
โอ้ยหล่น หล่นใส่อันนั้นพอดี
โอ้ มันร่วงยังไม่ได้กินอ่ะเอ้า ร่วง อืม